กว่าสิมาเป็น พุทธศิลป์ พุทธเกษตร มีที่มาที่ไปจั่งใดคือมาได้ ใส่ชื่อตัวนี้ เป็นตัวนำ เข้าสู่ งาน ที่เฮ็ด
กับพี่การโพดเสียว
อืม
ขี้คุยอยู่ซั่นละ
อ่าอ่าเฮา เฮากับขี้คุย
เขาเอิ้นขี้คุยอวดโตซื่อๆ
อืม
พุทธศิลป์
อืม
<laughs> พุทธเกษตรอีกต่างหากเด้
เออเออ
เขาเอิ้นขี้คุยอวดโต
เออ อันว่าที่มาที่ไป
มันอาจจะเป็นเป้าประสงค์ก็ได้ว่ามันเป็น ต้อง แสวงหาสู่ แนวนั้น
อืม
มันอาจจะเป็นคุณค่าความหมายสิไปบ่ทันถึงกับแม่นจังซี่นะ
อืม
แต่ว่ามันก็แม่นโดยคณะของมันอยู่หั่นล่ะ
อืม คือต้องรู้รู้แล้วล่ะรู้ จากว่าเป็นพุทธ ถ้าเฮาตีความว่าพุทธะเนาะก็คือผู้รู้เนาะ ก็ รับรองเจ้าของ ก็ว่าขี้คุยก็มันก็ก็บ่มันก็บ่ก็เป็นตัวกลางๆซะเพราะว่า มันถึงออกมาเป็นชิ้นงานที่ผู้อื่นเขารองรับได้ คันเฮาสิเอ่ย ที่ผลงานที่ผ่านผู้ปังผลงานที่ผ่านวัดปันดาน วัดหลวงปู่แสวง อู้ได้ใส่ชื่อของเพิ่นเลย
อืม
แล้วก็วัดป่า วัดป่า
หลวงปู่แสงวันนี้
เออ วัดป่าที่เข้าไปหมู่บ้านเนี่ยวัดป่าทงเนี่ย
นาทงมั่งมา
แม่นแม่น มันก็เป็นตัวรองรับว่าเพิ่นยอมรับในผลงาน ว่าเขาเป็นผู้รู้ ในทาง ศิลปะ เกี่ยวกับพุทธเกี่ยวกับพุทธศาสนา นะมันก็ขี้คุยได้อยู่หั่นนะ
จริงๆมันก็บ่ได้ตั้ง เอาไว้ขี้คุยดอกเพื่อนคือมันเป็นลักษณะว่ามัน จริงๆมันเป็นเรื่องของความเป็นปัจเจกภายในของเจ้าของเนาะ
อืม
มันนี่บ่เรื่อง
แต่ว่ามันคือสื่อแสดงซื่อๆลักษณะกัน
อืม
ความมาเป็นผู้หูหูหยัง หูจักเจ้าของนะ
อืมอืม
หูจักอยู่ภายในเจ้าของ
เรื่องเอาเด้อ
ทำมาเฮ็ดดีเลิศเลอบ่มันก็บ่ได้ดีเลิศเลอ
อืมอืมอืม
มันก็เป็นเรื่องของ สมภูมิเจ้าของหั่น
อืมอืม
สมตาเสมอตน
อืมอืม
ความหมาย บ่ได้เฮ็ดเก่ง เฮ็ดตามภูมิเฮ็ดตาม
ไปใส่
เอาน้ำ
เหตุปัจจัย
อืมอืม
อันเหมาะสมเกื้อกูลจังซี่นะมันบ่แม่นนะไปเฮ็ดดีเฮ็ดคักมันบ่แม่น ก็คัก คักเพิ่นคักโตหั่นนะมันบ่ได้คือกันหรอก
ผู้ผู้เฮาเฮ็ดผู้เฮาเฮ็ดเฮาก็ว่าเฮาประมาณนี้ ผู้ผู้เสพนี่ก็อาจจะตีค่าตีความเฮา ไปอีก
ก็ตามภูมิเพิ่นหั่นล่ะ
ตามภูมิเพิ่น
เข็มอยู่บ่นี่
นั่นก็
มันเข็มบ่
จริงๆค่ามันบ่ได้เสถียรหรอกมัน
น้ำซุปใส่
มันแปรไปตามความหักความสร้าง
เมื่อคืน
อืม
คือโดยความ หมายอีหลีมันก็เป็นเรื่อง กลางๆเรื่องกลางๆคือมันก็บ่ได้ ถ้าบ่เอาความฮักความชังมาใส่มันก็เป็นเรื่องจั่งซี้ล่ะ
อืม
จั่งซี้นะ
อืม
มันก็เป็นตามนั้นล่ะ
ผ่านไทม์ไลน์สี่สิบปีเนาะบ่มเพาะเจ้าของจนจากอนุบาลประถมมัธยมจนขึ้นวิทยาลัยแต่เอาบ่มบ่มเจ้าของมาตลอดล่ะมันมันมันจนได้ว่าเป็นงานงานเอกคำว่าว่างานเอกเนี่ยมันละเมียดเนาะมันละเมียดจนเข้าใจถึงว่าคุณสมบัติของชนิดปูนคุณสมบัติของที่เอามาเฮ็ดแต่งลายคุณสมบัติของการเอามาเฮ็ดพิมพ์แกะลายมันเป็นเป็นการทำละซ้ำๆคือลองผิดลองถูกแกะพิมพ์
เออก็อาหาร
กว่าจักอันกว่าสิพิมพ์
อืม
พิมพ์เสียแน่กว่าสิได้มาได้พิมพ์
มันบ่เป็นแนวนั้นเดะเสี่ยว
อืม
โจกบ่
คือสำหรับเรานี่มันบ่มีการลองผิดลองถูก
บ่เอาก็ได้มา
อืม
คือโดยลักษณะของความเข้าถึงความรู้ รู้จัก เวลาตัวสิใช้ปูนตัวก็ต้องเป็นเสี่ยวกับปูนก่อนความหมาย
อืม อื
ตัวก็ต้องรู้จักนิสัยของปูนก่อนว่ามันเป็นแนวใด
ม อืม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 
ปูน
เจ้าหัว
แต่ละชนิดมีลักษณะจั่งใดคุณสมบัติจั่งใดจั่งซี้
อืม
องค์ประกอบร่วมต่างๆที่มันมันผสมกันเข้า
อืม
มันเฮ็ดให้เกิดสิ่งใดขึ้น
อืม
มันก็แซ่บขึ้นอันนี้ก็แซ่บทุกก็แซ่บ
ไม่ใช่คำว่าพุทธะกับพุทธะหม้องนี้ละ
อืม
บ่ได้รู้ลึกซึ้งอิหยังดอกรู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันเป็นแนวใด
อืม อืม
แล้วก็ใช้เพราะแม่นที่เลี้ยวมันเป็นเรื่องของวัสดุที่รองรับ มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ
อืม
จิตใจของผู้เฮ็ดมันเป็นผู้เข้าไปร่วม
อืม
เข้าไปกระทำให้เกิดสิ่งนั้นๆขึ้นมา
อืม
ตอนคือเขา
ปูนไผก็เข้าถึงได้เดะ
อืม
แม่นบ่
อืมอืม
บ่แต่มีเงินร้อยกว่าบาท
อืม
แต่การเอาปูนมาเฮ็ดให้คนกราบคนไหว้มันก็เป็นเรื่องของจิตใจของผู้เฮ็ดนำ
อืม
มันบ่แม่นแค่รูปลักษณ์ปรากฏนะ
อืม
จ้าก็พอปานนั้นล่ะวะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันก็ต้องอิหยังที่มันเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เราก็รู้ รู้โดยธรรมชาติของมัน
อืม
ส่ำว่าเกษตร ไปเรียนก็ไปเรียนเกษตร
อืม
จริงๆเรียนเกษตร มันไปเรียนเรื่องโลกหลายกว่าเดะ
อืม
เรื่องระบบ เรื่องระบบของทุน
อืม
เพิ่นสิว่ากูละเมอบ่จัก
อืม
มึงสิเฮ็ดหยังคือบ่ไปหานอน
มาถึง
โง่ไปงี้ดู
อ่าพุทธศิลป์แล้ว
อืม
ที่มาของสื่อพุทธศิลป์แล้วอ่ะ
เรื่องเกษตรบัดนี้
เออ อ่าเรื่องเกษตรเนาะ
เออเสี่ยวเฮียนเกษตรเสี่ยวเฮียนแบบใดครับ
ให้
ในความรู้สึกว่าไปเฮียนมา มันเปิดโลกทัศน์เฮาแนวไหน
เออ ให้รู้คุณสมบัติของ พืช นิสัยพืชนิสัยสัตว์
อืม
อุปนิสัย อ่าแล้วก็การเจริญเติบโตของเขาโรคภัยไข้เจ็บของเขา
ที่จริงมันก็สอนดีเด้หลักสูตรก็ดีเด้
อืม
แต่ว่าโดย ความคิดเห็นเฮาว่ามันเป็นเรื่องของการ ป้อนหุ่นยนต์เข้าสู่ระบบ อุตสาหกรรมบ่ว่าสิเป็นอุตสาหกรรมเกษตรก็ช่าง
อืม
คือมันก็เข้าระบบทุนแม่นบ่
อืม
โดยลักษณะคือแพลตฟอร์มของมันคืออ่า อ่าหมูอายุจัก จักมื้อให้วัคซีนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าโปรแกรมคือจังนกแก้วนกขุนทองความหมาย
อืม อืม
อายุจักมื้อเฮ็ดอิหยังกับมันจังซี่นะ
อืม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 
จริงๆเกษตรมันบ่ได้เหมือนเสี่ยวเฮียนพืช
อืม
ถ้าเฮาบ่เรียนรู้ธรรมชาติเฮาก็เป็นแค่ ฟันเฟืองหนึ่ง ในระบบทุน
อืม
ในระบบของสังคมนิยมมัน คำว่าสังคมนิยมคือสังคมมีค่านิยมลักษณะแบบนี้
เออ
ใส่แพลตฟอร์มแบบนี้ในการขับเคลื่อน
อืม
ในการไปการมาในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดอาชีพการงาน
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมัน
แท้
เกษตรจริงๆมันเป็นเรื่องของการที่เฮาต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
อืม
ถ้าเฮาเรียนรู้ธรรมชาติ โดยเนื้อแท้ของมันอีหลีบ่ บ่ตกอยู่ ภายใต้ความเป็นทาสของสิ่งใดเฮาเรียนอยู่เฮาเรียนความเป็นทาสเพื่อให้รู้ว่าเฮาเป็นทาส
อืม
เฮาบ่แม่นว่าเฮาเรียนเพื่อ จริงๆความเป็นทาสมันมีอยู่แล้วเนาะโดยธรรมชาติของมัน
อืม
สิใช้คำว่าพุทธะเพราะว่าเฮาเรียนธรรมชาติบริสุทธิ์ คืออกระบวนการธรรมชาติที่บ่ถือแทรกแซงเลย
อืม
โดยค่านิยมอีหยังหั่น
อืมอืม อืม
แค่การตั้งคำถามว่า ป่าอุดมสมบูรณ์ มีไผไปหดน้ำป่าวะ
เออ
อ่า
เออเออ
มีไผไปใส่ปุ๋ยมันวะ
อืม
เอาดินมันคืองามวะจังซี่แม่นบ่
เออเออ
คนอันผู้เจริญทั้งหลายไป ถากทางออกมาเฮ็ดให้
อืม
ปลูกก็ปลูกแค่แนวเดียวหั่นน่ะ
อืม
เป็นหยังคือ เดี๋ยวจังน้อยก็ได้เปลี่ยนภูเขาหน่วยใหม่
อืม
พอมันเสื่อมโทรมเป็นหยังมันคือเสื่อมโทรมไปปลูกพืชชนิดเดียว ปุ๋ยก็ใส่
อืม
ยาก็ใส่แม่นน่ะ
อืมอืม
นั่นคือ ขี้มันอีหลีของธรรมชาติว่าเป็นอย่างธรรมชาติที่มันมีความหลากหลาย เป็นอย่างต้นไม้มันอยู่จีกัน อัดแน่นปานนั้นมันคือมีตัวงามตัว ตัวงามทั้งเบิดหั้นนะ
อืมอืม
ทุกอย่างมีศักดิ์ศรีของความและก็เกื้อกูลกัน
อืม
มีความสอดคล้องสอดรับกัน
อืม
ต้นไม้หน่อยต้นไม้ใหญ่คืออยู่กันได้เป็นอย่างเวลาเข้ามาเขาต้องถากออกต้นไม้ใหญ่
อืม
อ่าปลูกต้นไม้น้อย ปลูกต้นไม้อย่างเดียวเป็นหยังเขาก็ปลูก ตกปลูกอย่างเดียว
อืม
อ่าม่วนนั่นถือว่าเป็นศัตรู
อืม
เอาเป็นหยังป่ามันคือบ่เป็นศัตรูมันคือเป็นมิตรกันเบิด
อืมอืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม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 
ความหมาย
มันบ่ได้บอกว่ามันเป็นศัตรูกันเลย แต่เฮาไป
แต่เฮานี่แหละ
เออไปตีค่าตีความมัน
โดยโดยโดยความเป็นทาสของเฮานี่แหละ
อืมอืม
ทาสกันขับเคลื่อนโลก
อืม
ในเรื่องของทุนนิยม แม่นบ่ล่ะ
เออเออ
ไป
อืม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 
จริงๆเกษตรมันก็อยู่หั่นพุทธเกษตรเฮาก็ว่าเฮาขี้คุย แต่ว่าเฮาก็ขี้คุยในในหลักการนี้
อืม
หลักการของธรรมชาติว่ามันเป็นแนวใด
อืม
คือ นี่แค่เฮาเฮาเฮ็ดคลองน้ำเฮ็ดสาหน่อยๆอยู่ใต้เฮือนเฮาน้อยหนึ่งเฮาใช้กระจกขูด
อืม อืม
อันนั้นมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งเลยนะ
อืม
ตอนนี้ความเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของมัน ด้วยพื้นที่น้อยๆเป็นหยังมันคือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำได้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมอืม
มันเป็นเรื่องลักษณะของความหลากหลายของพันธุกรรมที่มันแค่ในสเกลน้อยๆความเกื้อหนุนของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์
อืม
การเคลื่อนของมันมันเรียนให้เราได้ศึกษาอย่างใกล้ชิดว่ามันเป็นแนวใด
อืม
เป็นหยังปลาหลากหลายชนิดมันคืออยู่นำกันได้
อืม
จริงๆเราใส่เข้ามา มันเป็นแปลงทดลองคือกัน
อืม
มันบ่เป็นแปลงทดลองมันเหมือนห้องทดลองที่ปานีที่สุดนะ
อืมอืม
ที่ทันสมัยที่สุด
อืม
ในความสังเกตสังกาเบิ่งว่าว่าความวิวัฒน์ของมันเป็นแนวใด
อืม
เอาสากับสาเห็นบอกมันก็แปลนเออเตอจังซี่
อืม
เอาปลานิ่นปลาตะเพียนมาเลี้ยงนั่นน่ะมันก็ซ้ำนั่นนะก็ให้หัวอาหารไปที่ละแล้วสาที่บ่ให้หัวอาหารปลาจักเทื่อปลูกพืชน้ำพืชน้ำที่บ่ได้ปลูกก็เกิด
อืม
สัตว์น้ำที่บ่ได้เลี้ยงมันก็มาอ้าวขนาดพื้นที่ซ้ำนี่มันสามารถเป็นไอ้สวนหิ่งห้อยได้เพราะว่าหิ่งห้อยมันขยายพันธุ์อยู่นี่
อืม
อันนั้นคือการดึงธรรมชาติบริสุทธิ์เข้ามาในแค่สเกลน้อยๆมันเหมือนอ่าแค่บ่อน้ำกลางทะเลทราย
อืม
มันยังสามารถอันดำรงศักดิ์ศรีของความเป็นธรรมชาติอันอันแท้ได้นี่คือพลังธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์
อืม
เป็นจะขึดเตะความหมายคันสิเฮ็ดเกษตรอีหลีถ้ามีภูมิปัญญาถึงจุดมันที่ด้วยความเป็นถาดมันก็มีช่องทางของมันอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าชีวิตเฮาสิศึกษาถึงจุดนั้นได้จังใดหั่นน่ะถ้าบ่เรียนรู้จากธรรมชาติอีหลี
ในแอเรียพื้นที่อ้าวหนึ่งเมตรเลยเนาะ
อืม
เขากับเบิ่งว่าหน้าผิวดิน
อืม
พืชพืชที่อยู่หน้าผิวดินมีหยังแน่
อืม
ไต่ลงไปจากผิวดิน
อืม
มีสิ่งมีชีวิต
อืม
อ่าอีหยังแน่ลงไปคุณสมบัติของดินคุณสมบัติของนั้นลงไปลงไปละลารับศาสตร์ คุณสมบัติมันมันอยู่ตรงนั้นนะฮะหลักอะ คือมันกับหมายถึงว่า ในหนึ่งเมตรที่ จากผิวลงไปสู่สันลึก เอาเอาตัวนี้เพื่อเป็นอนุมานว่าหูตัวนี้
อืม
ตามลำดับไปแล้ว ข้างหมองอื่นก็สิพอหูไปนำนั้นประมาณนั้นบ่
อืมครับ ครับ อ่า มันมัน มันก็บ่เชิงเชิงประมาณนั้นโดยสิ้นเชิง
เออเออ
คือมันก็บ่ทั้งเบิดคือความหมายคือ มันเลิกกว่านั้น
อืม
มันหลายกว่านั้น
อืม
มันเป็นความให้สิทธิ์ของแต่ละแต่ละพื้นที่มันบ่แม่นแค่อ่าพื้นที่แห้งแล้งพื้นที่หนาว
อืม
ความหมายคือการเข้าถึงความเคารพต่อธรรมชาติในภูมิแผ่นดินอันนั้น
อืม
ความหมายนะ
อืม
เขาสิเขาสิเขาสิดำเนินของเขาไปเอง
อืมอืม
เพียงแต่ว่าเฮาอะเข้าถึงเข้าใจแล้วบ่ไปแทรกแซงเฮาอะให้แก่การสนับสนุนเกื้อหนุนซื่อ
การใช้ชีวิตอยู่รวมตัวก็สั่นเนี่ยเออลูกเขาเพื่อการใช้ชีวิตอยู่รวมอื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 ม อ้าวกลับมา บ่อย่าว่าแต่ซุมหมู่เฮาเถอะ
อืม
เป็นเฮียนอ่าเป็นมีความรู้เกษตร แต่ว่ามาทำหักเหมา บ่แม่นว่าหักเหเลยล่ะ เฮ็ดเป็นครูเฮ็ดเป็นครูขนานซัก ทั้งศิลปทั้งศิลป์ มันมี แสดงว่าขนาดเฮายังซ้ำนี่ ถ้าเฮาไปตีค่าที่เอ่ออ่าอนุมานผู้อื่นนี่บ่ว่า ความเป็นศิลป์นี่ มีอยู่ในตัวผู้คนทุก ทุกคนนั่นล่ะอย่าไปแยกอย่าบ่ต้องไปแยกว่าเป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้ดอก
ๆไม่ใช่มีเราเฮ็ดปลาแดกตวง
อืม
เรามีศิลปะในการเฮ็ดปลาแดกของเรา
เออ
เรามีองค์ความรู้ของเรา
เออ
เราหูจักคุณสมบัติของวัสดุที่เรามาเฮ็ด
อืม
ของ material ทุกอย่างที่มาประกอบร่วมละทั้งอุณหภูมิ
อืม
ทั้งความความเข้ม
อืม
เกลือนี่ ซ้ำใด
อืม
มันยิ่งกว่าการสั่งตวงวัด เวลาเฮาเฮ็ดแบบสูตรวิทยาศาสตร์เฮาสิใส่ความ อ่าใส่ น้ำหนักต่อ
อืม
ใส่อีหยังที่มันเป็นหลักเกณฑ์เพื่อให้มันมีความกว้างความง่ายต่อบุคคลอื่น
อืม
อันนี้เขาใส่จิตวิญญาณเขาบ่ได้ใส่ความง่าย
อืม
ความหมายคือไม่ใหญ่นี่อาจสิบ่ได้สร้างตวงวัด
อืม
มันนี่กาเอา
อืมอืมอืม
ความกาน่ะมันอนุมานโดยโดยภาวะวิสัยของของภูมิ
อืม
เฉพาะเรา
อืมอืม
เกลือนั่น เข้มหน่อยเข้มหลายแล้วหูจัก เกลืออันนี้เฮ็ดปลาแดกบ่ดี
อืม
เกลืออันนี้เฮ็ดปลาแดกแล้วเน่า
อืมอืม
อ้าวเกลือความเข้มมันก็ต่างกันเด้
อืม
เกลือต่างชนิดต่างคุณสมบัติแม่นบ่
อืม
มันเข้มคือกันแต่มันบ่คือกัน
อืม
นี่แหละคือความลึกซึ้งของภูมิปัญญาของของคนฮู้คือกันอยู่มันบ่คือกันเฮียนจากห้องเรียนเดียวกันอยู่
อืม
ความเข้าถึง ต่างกัน
อืมอืม
คือกันกับเกลือซิมมองใดอันนี้ที่บอกว่าการเฮ็ด เพื่อทดลองบางสิ่งบางอย่างนี่ มันเป็นลักษณะของ อ่าการทดลองวิจัย โดยบ่ได้ทดลองวิจัย มันเป็นการเฝ้ามองธรรมชาติโดยการเขาบ่ไปแทรกแซง โดยการเบิ่งโดยการเกื้อหนุนธรรมชาติที่มันเคยเป็นอยู่เดิม ซึ่งเขาเคยผ่านมาในชีวิตคือเฮาน้อยๆธรรมชาติมันเป็นอย่างหนึ่ง ซึ่งความสมบูรณ์ของระบบนิเวศมันสูง ความทุกข์ยากสมัยตะกี้มันทุกข์ยากเงินมันบ่ได้ทุกข์ยากข้าวปลาอาหารเด้แม่นบ่ น้ำจุ่มหัวลงไปในน้ำนี่แนมเบิ่งใต้น้ำนี่ มันสิมีสิ่งมีชีวิตหลากหลาย แม่นบ่
แม่น
บ่ต่ำกว่า สิบชนิด ในอ่าเอเรียหนึ่งในตารางเมตรหนึ่ง
แม่นแม่น
แต่เดี๋ยวนี้โตไปเบิ่งติล่ะตารางเมตรหนึ่งมันมีอีหยังโตเลี้ยงหยังโตก็มีแนวนั้นล่ะอ้อยต้อยแม่นบ่
อืม
โตบ่ให้อาหารมันก็จ่อยตายมันสิบ่จ่อยจังได๋มันบ่มีอาหารแม่นบ่
อืม
มันมีแต่สิกินกันเองอ่ะติแม่นบ่แต่ตะกี้มันจำเป็นอยู่บ่ ว่าต้องมี ไก่เลี้ยงในทงไร่ทงนาน้ำ อ่าเฮือนน้ำซ่านนี่มัน ถามว่ามันมันไปเอาวัคซีนมาจากไส มันเป็นโรคมันเป็นตามการสิซึ่งเหมาะสมต่อความเป็นโรค
อืม
แต่ว่าภูมิคุ้มกันของมันในการที่มันสืบต่อแม้แต่ระดับ ดี เอ็น เอ ในการสร้างภูมิคุ้มกันถือมันวิวัฒน์ในสายเลือดของมัน
อืม
มันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเชื้อโรคอันนี้
อืม
สร้างอย่างประณีต
อืม
ถ้าระบบเฮาแนวไหน
อืม
ถ้า ถ้ามึงเป็นต้องถือกำจัดขาออกแม่นบ่
อืมอืม
แยก
อืมอืมอืม
เฮามีสิทธิ์หยังไปทำลายชีวิตเขาแม่นบ่
แม่นแม่น
เขามีสิทธิ์ที่จะรอดเด้ชีวิตหนึ่งมันบ่ทันตายนี่แสดงว่ามันบ่ทันตายแม่นบ่
อืมอืม
แต่ว่าเจ้านี่ควบคุมมันโดยการฆ่ามันบ่
อืม
หรือว่าจังไดก็สร้างที่มันเป็นระบบอ่า ที่ที่มันเป็นอยู่
อืม
ของโลกแม่นบ่มันเป็นแนวนั้น
อืมอืมอืม
แสดงว่าเจ้าแนวว่าคนเนี่ย เชื้อชาตินี่ชนชนชาตินี่
อืม
อ่าเลือดแบบนี้
อืมอืม อืม
เป็นพิษเป็นภัยแม่นบ่เป็นโรค
อืมอืม
ถ้ามีชนชาติหนึ่งแนมซ้ำอ่าอารยประเทศเขาแนมว่าเชื้อโรคเอเชีย
อืม
อ่าจังซี่
อืม
เจ้าสิบ่ฆ่าเขาทิ่มเบิดซั่นบ่